ยังไม่นับถนนทางเข้าหมู่บ้าน รถเล็กก็ไม่สามารถเข้าออกได้ถนนหลายสายใช้การไม่ได้ ส่วนที่วัดวันยาวล่างที่ตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
หลังคาของศาลาการประเรียนที่ใช้ทำบุญถูกพายุพัดเสียหายนะคะ น้ำรั่วเข้าไปภายในศาลาต้นไม้หักโค่นไปหลายต้นค่ะ
ที่บริเวณหน้าโบสถ์
นี่ท้าวเวสสุวรรณคู่สีแดงและสีเขียวนะคะ แต่พบว่ายักษ์ตัวสีเขียวค่ะ เหลือแค่กระบองคู่กาย เท้าทั้งสองข้าง ส่วนตัวของท้าวเวสสุวรรณหายไป
พบในเวลาต่อมา
ว่า
ท้าวเวสสุวรรณ
ล้มลงไปนอนหงายอยู่กับพื้นนะคะ พายุพัดนะคะ
นี่ฮะชาวบ้านกำลังเร่งแก้ไขปรับปรุงและเคลียร์สถานที่
เหลือแต่ท้าว เวสสุวรรณ
ขณะที่เราจะเห็นเลยนะว่าลมแรงขนาดไหนอย่างไรภาพนี้จะชัดเจน ห่างจากวัด 200 เมตร ที่ซอย 4 หมู่ 2 สวนทุเรียนของคุณสมชายยิ้มสกุล 7 ไร่ ต้นทุเรียน 181 ต้น แต่ละต้นอายุกว่า 10 ปี ตื่นมาน้ำตาไหลแน่เพราะให้ผลผลิตต้นละประมาณ 30,000 ถูกพายุพัดหักโค่นเสียหายนับจำนวนแล้ว 71 ต้น ความเสียหายมากกว่า 2 ล้าน กว่าจะปลูกได้ 10 ปีท่านผู้ชมฮะ โอ้ ไปที่จังหวัดตราดท่านผู้ชม จังหวัดตราดเมื่อวานนี้เกิดความเสียหายหลายจุดนะครับหลังพายุพัดกระหน่ำโดยเฉพาะที่อำเภอบ่อไร่อำเภอเขาสมิงน้ำเอ่อท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำแล้ว ส่วนภาพนี้เป็นลมพัดต้นยางพาราจนราบเป็นหน้ากอง เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าภูมิภาคกำลังเตรียมปฏิบัติหน้าที่บันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยฮะ นี่ฮะ โอ้
โอ้ยเวลามาก็มา
จะเห็นภาพนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้น